จนอ้ายเป็นโรคซึมเหล้าขาดเหล้าแล้วมันสิเหงาเหงาแล้วก็มันสิเศร้า สาเหตุก็เป็นย้อนเจ้า เอาหัวใจ
ดูจากภาพแล้วยิ่งใหญ่ทีเดียวค่ะ นี่คือฝันนะคะที่จะกลับมาโชว์คอนเสิร์ตที่บ้าน เป็นฝันที่ใหญ่ที่สุดของลำเพลินวงศกรแล้วในปีนี้ค่ะ แล้วก็เพิ่งจะเป็นจริงค่ะ เมื่อวันสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เอง บ้านที่ว่าก็คือบ้านหลังที่2ค่ะ ที่ให้วิชาบ่มเพาะด้านดนตรีและศิลปะการแสดงมา อย่างที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์จังหวัดมหาสารคามนะคะ ซึ่งลำเพลินวงศกรเป็นศิษย์เก่าค่ะ จึงขอเปิดหอแสดงดนตรี ISAN ORCHESTRA ให้พลังดนตรีอีสานได้ผสมกันค่ะกับดนตรีสากลนะคะ ก็เป็นโชว์ที่ต่างไปค่ะจากที่เขาเคยทำมา เปลี่ยนเสียงดนตรีในเพลงดังของตัวเองนะคะที่มี100 ล้านวิวหลายเพลงเลยค่ะ อย่างเช่นรำคาญก็บอกกันเด้อโรคซึมเหล้านะคะก็ให้มีสีสันใหม่ขึ้นมา พร้อมกับโชว์กลองยาวด้วยกับวงศิลป์อีสานกลองยาวค่ะ รวมถึงหุ้งแคนวง แสดงถึงพื้นฐานสำคัญของดนตรีที่เริ่มจากดนตรีพื้นบ้านนะคะ
ก็บอกกันดู
จากตำนานเมืองแห่งการศึกษา ตักกศิลาแห่งสุวรรณภูมิ
ดูการผสมผสานแล้วเหมือนยากค่ะ แต่ว่าเบื้องหลังนักร้องอารมณ์ดีคนนี้ก็เล่าค่ะว่ามาซ้อมล่วงหน้าก่อนขึ้นโชว์แค่ประมาณ 2 วันนะคะ เพราะว่าทำงานกับครูของตัวเอง และนักดนตรีอีกเกือบ100 คนค่ะ ที่ก็เป็นศิษย์ร่วมสถาบัน โดยตั้งใจค่ะให้นักดนตรีอีสานมีงานโชว์ได้แสดงศักยภาพ และสร้างงานที่ต่อเนื่องได้ จนออกมาเป็นคอนเสิร์ตลำเพลิน ISAN ORCHESTRA ถ่ายทอดทาง live streaming ค่ะ
เดชผู้เกิกไกล บรรราชกุดยางใหญ่
มีแต่ระดับครูบาอาจารย์ทั้งนั้นเลยมาเล่นดนตรีให้กับผมในวันนี้มีครูบาอาจารย์ระดับศิลปินแห่งชาติมาจากประเทศลาวก็มีผมรู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็มีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนที่แยกย้ายกันไปเจริญเติบโตทุกคนต่างมา เรียกว่ามาร่วมกันเล่นดนตรีมาแสดงศักยภาพ ว่าดุริยางค์ของเรา มีวงแบบนี้นะมีดนตรีแบบนี้มี วิธีการสื่อสารออกและดนตรีที่มันหลากหลายที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นแฟนเพลงแฟนคลับทุกคนพี่ๆน้องๆชาวมมส.ทุกคนครับที่คอยอุ้มชูให้กำลังใจผมมาโดยตลอดครับวันนี้ก็คิดว่า จะเป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่อยู่ในความทรงจำดีๆแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้กับน้องๆทุกคนที่อยากเดินทางทางด้านศิลปินครับ
ให้เป็นแค่บุคคลทั่วไป สิไปใส่ก็ใส่หัวไปเบิดเวลาแล้วอย่าอ่อนอัวลาย
นอกจากโชว์เพลงในกลุ่ม100 ล้านวิวค่ะที่เป็นผลงานความสำเร็จในชีวิตนักร้องแล้วนะคะ ก็ยังมีเพลงบุคคลทั่วไป ชุดล้างใจถ่ายทอดทางออนไลน์ทุกช่องทางของทั้งค่ายแล้วก็ค่ายในเครือค่ะ ซึ่งลำเพลินวงศกรก็ปลื้มมากนะคะ ที่ได้ทำงานกับศิลปินรับเชิญค่ะ อย่างเช่นอาจารย์อ้นแคนเขียว และมอสคำหมักบิน ก็ทำให้เป็นคอนเสิร์ตปิดท้ายอัลบั้มที่ภูมิใจสุดๆไปเลยค่ะ